สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series เอ ไอ เอส ห้าจี สกอตรังนกแท้ทางเช่าโสมเกาหลี
เรายังอยู่กับรายการ Fight for Her เธอสั่งลุยนะฮะ ช่วงนี้เรามีเกมแอคชั่นสนุกสนุกรออยู่มาให้คุณโอเนี่ย เล่นให้ได้
ครับผม
แต่ก่อนเล่นเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อ นิดนึงดีกว่านะฮะ
ครับ
คบกันมา สิบหก ปี ปกติถ้ามีเวลาไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย ไปที่ไหนครับ
ทะเล
ทะเลซะส่วนใหญ่ครับ
ไปทะเล และที่แรกที่เคยไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยคือที่ไหน
ที่ชะอำครับผม
ทะเล ค่ะชะอำ
ชะอำ
กับหัวหินครับ
และมีที่ในฝันไหม
ภูทับเบิกครับผมเขาค้อครับอยากไปมาก
ใช่ อยากไปดูทะเลหมอกค่ะ
ครับผม
อยากไปดูทะเลหมอก
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะยังไม่เคยได้ไปเลย
จริงครับ
ทำไมถึงอยากไปที่นั่น
มีกางเต็นท์ด้วยแล้วก็มีอากาศหนาวหมอกอะไรน่าจะ น่าจะสวีทด้วยครับผม <laughs> ครับ
น่าจะสวีทด้วย และอากาศเย็นนอนกอดกันดูหมอก
ใช่ค่ะ <laughs>
โอ้ยตายแล้ว ผมว่าของรางวัลชิ้นนี้นี่ เอ้ยน่าจะถูกใจไปชมของรางวัลชิ้นนี้กันเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
ดูนะฮะ นี่ นี่คือบ้านพักที่ Mystery English Cottage นะฮะเขาค้อ
ครับผม
ดินแดนทะเลหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ เราจะให้คุณโอคุณสวยเนี่ยไปพักเป็นบ้านส่วนตัวหลังนี้นะ
ครับ
ตกแต่งเป็นสไตล์แบบอังกฤษ ห้องนอนใหญ่
ไป
ทำให้คุณได้เติมความหวาน และที่สำคัญนะมีทะเลหมอกให้ชมแบบใกล้ๆด้วย
โอ้
ดูดิคุณดูหมอกสวยงามไหม
สวยมาก
สวยมากเลยค่ะ
ถ้าทำได้กับเกมแอคชั่นนี้ สามวันสองคืนที่นี่รวมมูลค่า สามหมื่น บาท ได้หลายคนเลยนะพี่
ครับ
เห็นแล้วอยากไปเลยนะ
อยากไปมากเลยค่ะ
อยากครับผมอยากไปครับ
ชวนเพื่อนไปอีกก็ได้เนาะ
ครับผม
พาพ่อแม่น้อง
พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
ใช่
น้องแล้วก็น้องมายด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำให้ได้
ครับผม
อยู่ที่พี่โอละอ่ะคุณโอต้องสู้เพื่อเมียครั้งนี้ดีกว่าจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับกับเกมนี้ครับลมดีสีสลับ
ครับผม
เกมลมดีสีสลับทางรายการจะทาสีไว้ที่ด้านล่างของไข่ฝ่ายชายจะต้องเป่าไข่ที่อยู่ในแก้วเพื่อให้สีที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาอยู่ด้านบนแทนโดยห้ามยกแก้วหากทำได้ทั้งหมดห้าแก้วภายในเวลาหกสิบวินาทีภรรยาจะได้รับของรางวัลในข้อนี้ไปทันทีตอนนี้เราไปเอาใจช่วยลุ้นคุณโอกันดีกว่าครับว่าจะพิชิตภารกิจเพื่อคุณสวยได้หรือไม่ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผมว่าเกมนี้เหมาะกับพี่โอมากเพราะเป็นนักร้อง
ครับ
นะฮะพี่เป็นนักร้องมากี่ปีนะ
เอ่อยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
ครับผม
พลังปอดต้องดีมาก เป่าได้สบายแน่นอน
ครับ
นะฮะ มีอะไรจะสั่งเสียเมียไหมมีอะไรจะสั่งเสียเมียไหม
ก็
ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อย
ให้กำลังใจ
สู้ๆนะ
อ่าดูซิให้กำลังใจขนาดนี้แล้วจะทำได้ไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เชิญเข้าประจำที่นะฮะ หกสิบวินาที
ครับผม
จับเวลาครับไป ไปใหม่ไปใหม่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ยแตกไปใหม่ ไปได้ได้เลย เร็ว เฮ้ยไปไปอีกอันหนึ่งไปอีกอันหนึ่ง เฮ้ยได้ได้เลยอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวดูนะอันนี้แตกนะไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้ได้นะครับอันนี้พลิกมาแล้วนะฮะสีสลับแล้วนี่สีสลับอันนี้แตกไม่ได้อันนี้ลมดีมากเลย
ครับ ครับผม
ลมแบบโอ้โห ลมดีอันนี้อันหลังเลยเริ่มแย่เลย
ครับผม
อันนี้สามนะครับนะฮะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายครับห้าครับผ
ครับผม
มได้ข้อนี้ไป
ขอบคุณครับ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 
จะได้เอาเวลาเนี่ยไปพาครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกชายและยังมีพี่ชายอีก
ครับ
ไหวไหมฮะ
ไว
ไหว <laughs> ตอนนี้ของรางวัลนะมีชุดจากอาริรันนิ่งนะครับที่ได้ไปแล้วก็มี
ครับ
voucher จาก Misty English Cottage นะฮะที่เขาค้อนะครับสามวันสองคืนมูลค่า
ครับ
สามหมื่นบาท
ครับผม ครับ
นะฮะ นะตอนนี้รวมไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ารอบแจ็คพอตยังมีค่าน้ำมันอีกประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทที่ต้องสะสม ทำให้ได้แต่ตอนนี้ผมมีของรางวัลมาให้โดยที่ไม่ต้องเป่าแล้ว
ครับผม
<laughs> นะฮะฟรีๆมาเลยเป็นอะไรมาดูหน่อย มา นี่ครับ
ครับ
ของรางวัลของเราคือผงซักฟอกเปาซิเวอร์นาโนเอ็กซ์เพรสนะฮะ เราให้ไปหมดนี่เลย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาลุ้นกันว่าคุณโอกับคุณสวยจะคว้าเงินรอบแจ็คพอตไปได้เท่าไหร่กับรายการ Fight for Her เธอสั่งลุย